สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพูดคุยกันเรื่องของแมนยูไนเต็ดแล้วก็เรอัลมาดริดเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นคู่ที่แมนยูพบกับเชลซี
อืม
ที่เพิ่งผ่านไปแมตช์ที่เพิ่งผ่านมา แล้วก็มันจะมีอะไรแปลกๆ มี question mark เต็มไปหมดเลย อยากให้พี่พูดถึงแมตช์นั้นหน่อย
ก็เกมที่ผ่านมา มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญ จุดแรกเลยก็คือ การที่ไบดีเปิดยาวขึ้นมาและเซโก้มงชงให้เอเบโมเนี่ยวิ่งเข้าไปได้เปรียบแต่
อืม อืม
โกเชลซี ส่งสุดยอดสิ่งที่เรียกว่าจุดเปลี่ยนเกมมาให้แมนยูก็คือการที่เขาโดนไล่ออกจากสนาม
อืม อืม
เขาตั้งแต่ไม่ถึงห้าสิบห้านาทีสิบนาทีแรกเขาไปแล้วโรเบิร์ตซานเชสเขาจัดการยื่นสามแทบจะบอกว่าอ้าวสามแต้มแทบจะยื่นให้แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าสิ่งที่น่าประหลาดนี่วันนั้นคือกุนซืออย่างมาเรสกาเขาโชว์ความแก้เกมได้แบบสุดยอดมากทั้งแฟนบอลหลายคนเชลซีที่คุยกันมา
ไป อืม อืม
ทั้งใน community ไหนๆแล้วแต่ทุกอย่างเลยว่ามันคือสุดยอดของการแก้เกม
อันนี้ต้องพูดก่อนว่าไล่ระดับก่อนตั้งแต่เริ่มเกมมา จุดพลิกมันคือ
ใช่
ในส่วนของวินาทีที่เป็นใบแดงของโก
ใช่
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเชลซีเหมือนเล่นเร็วลนๆเหมือนทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วขึ้นมากอืม
ใช่ ถูกต้อง
ทีนี้ก็เลยเป็นการแก้ปัญหาของโค้ชที่
สุดยอดสุดยอดกว่าเขาสามารถทำให้แฟนบอลทุกคนอึ้งแม้กระทั่งโคพาเมอร์ก็อึ้งหลังจากที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจากนั้นนะเขาเปลี่ยนตัวเซตแรกออกสองคน
อืม อืม
ตอนแรกเปลี่ยนโกลงอะไม่แปลก
อืม
เนโต้ออกนี่เริ่มเอแล้วแต่โคพาเมอร์ยังอยู่เนาะ
อืม อืม อืม
สุดท้ายเกมทุกอย่างต้องของเชลซีอ่ะต้องไปขึ้นอยู่กับเจาเปโดคนเดียว
อืม
ซึ่งเมื่อวานเจาเปโดทำได้ดีมากนะ
อืม ในส่วนของจะไปดูทำได้ดีเลย
ใช่ แมนยูต้องลุมหลายคนมากกว่าจะแย่งมันเขาได้แล้วหลังจากนั้นแมนยูก็มาได้ลูกของบูโน่แล้วต่อมาก็คือได้ลูกของคาเซมิโร่พูดจริงนะแมนยูที่ได้อะลูกยิงอะเหตุการณ์นั้นไม่สำคัญเท่าอยู่ดีๆก่อนจบเกมแมนยูพี่บ่าว
อืม อืม
พี่บ่าวกลับไปแล้ว
อืม
อยากรีบกลับบ้าน
อืม
ไปก่อนแล้วอยากอาบน้ำก่อนไปทำให้เสมอแล้วหลังจากนั้นแมนยูก็จบเลยหลังจากที่ตอนแรกอะเซตบอลต่อบอลเข้าคือต้องพูดว่าเมื่อวานแมนยูก็สิบห้านาทีแรกทำได้ดีและทำได้ก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามถูกไล่ออก
อืม อืม อืม
และก็ได้ผลสกอร์ซึ่งแล้วอยู่ดีๆเนี่ยแมนยูก็เกมแผ่วตามปกติแต่แผ่วขนาดไหนก็ไม่ควรที่จะถูกใบแดงเล่าสนาม
อืม
แล้วหลังจากนั้นแมนยูพอครึ่งหลังเปิดเกมกลับมาจบเลย
อืม
ทุกอย่างเล่นอยู่ในความกดดันความเก่ง
อันนี้เท่าที่ดู เริ่มแรกมันเริ่มได้ดีโชคโชคเข้าข้างเรา
ทุกตลอด
มันต้องมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องทำได้ คิดว่านะ mindset ของนักเตะต้องรู้สึกว่า เฮ้ย โชคเข้าข้างเราแล้ว มีคนเรามากกว่าแล้วเราก็เตะเติมตลอด
ใช่แล้วเล่นได้ดีด้วยส่วนในส่วนของอามาไทเดลิกเนี่ยสุดยอดเลย
อืม เออ
เล่นเติมเติมได้ดีอ่ะเติมเล่นคู่กับ
อืม
เพื่อนเขาบางมัดอะเล่นได้ดีเลยเล่นคู่กัน
อืมแล้วแล้วมัดลาวีแมตช์นี้คนละคนเลยอะใช่
ใช่เป็นร่างแยกของเอ็มเบโมไงผมเริ่มขึ้นแล้ว
เออมันเฮ้ย เอ้ยมันยังไงวะ
เริ่มเล่นดี
ถ้าแมตช์ที่เราดูแล้วแบบรู้สึกว่าเออเป็นไรอะแต่แมตช์นี้รู้สึกว่าเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเอ่อมาไทย
อืม ใช่ แมตช์ที่แล้วเหมือนไม่มีแรง
เออมาไทยเดลิกเกมรับก็ช่วยได้เกมลุกก็ดี
แมตช์นี้มีแรง ใช่ แต่สิ่งสำคัญเราไม่ได้มอง
อืม
หรือว่าคนที่มาสั่งการคือแม็กไวหรือเปล่า จุดที่ไม่เคยมีใครได้มองนะ
อืม เพราะแม็กไกวร์เป็นตัวจริงนี่เหรอ
คือ ใช่เพราะเขาอาจจะเป็นพี่ใหญ่ในการสั่งเชฟ แนวรับให้ เดลิก้าบุกหรือเปล่า เพราะว่าปกติมันจะเป็นโยโรแล้วก็เป็นเดลิกแต่พอเปลี่ยนเอาแม็กไวออกโยโรกลับมาเดลิกอยู่ตรงกลาง
อืม อืม อืม
ตรงจุดที่เสียที่ชาโลบาโมงเข้าไปตามตีตื้นมา
อืม
ก็เป็นจุดของโยโรนะ
อืม
เราอาจจะมีข้อสังเกตเล็กหรือเปล่า หรือที่เดลิกเล่นดี ที่ทุกคนชมเดลิกอาจเป็นเพราะว่าเดลิก มั่นใจในตัวแม็กไวหรือเปล่า
อืมมีคนรับมีคนสกรีนข้างหลังมีคนรออยู่ข้างหลังแทนกล้าบุกกล้าเติม
อ่า มีคน ใช่เพราะว่าเขาไม่เล่นเซนเตอร์คู่
อืม
เพราะปกติเล่นเซนเตอร์คู่แม็กไวกับเดลิกอะจะคล้ายๆกันแต่พอเล่นสามคนเนี้ยเดลิกเขาก็กล้าขึ้นหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือข้อสังเกตอยากให้ลองสังเกตดูว่า สิ่งที่เดลิกทำได้ในนัดเนี้ย นัดที่แล้วทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีแม็กไวคอยประคองหลัง ตั้งแต่
อืม
ต้องใช้คำว่าตั้งแต่เริ่มเกมนะ เพราะว่าคราวที่แล้วอะแม็กไวก็ลงมา แต่มันคือการลงเพื่อเปิดมงแหละตอนนั้นมันไม่ใช่การลงเพื่อที่
อืม
จะเริ่มเล่นหมายถึงเริ่มแท็กติกนี้ไปด้วยกัน
อืม
พอเข้าใจเนาะเพราะว่าสิ่งที่แม็กไวทำเราอาจจะมองไม่เห็น
อืม อืม
แต่เดลิกเขาอาจจะรับรู้ได้เขาเลยกล้าบุกขึ้นหรือเปล่า
อืม
และชอนัดนี้ ก็ แย่น้อยลงใช้คำนี้ดีกว่าแย่น้อยลง
อันนี้รู้สึกว่าถ้าเทียบกับแมตช์ก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าเจอใครนะ
เจอแมนซิตี้
เออแมตช์ก่อนหน้านี้นะจะบอกว่ารู้สึกว่า
ก่อน
เก็บบอลไม่ค่อยได้
ใช่
โดนแย่งบอลก็ไม่ได้บอลสองบอลสามเก็บไม่ได้เลยแต่อันนี้แตกต่างชัดเจนคือแย่งบอลได้
อืม ในช่วงต้นเกมนะ
อ่าในช่วงต้นเกม
ก่อนที่พี่บ่าวจะออกไป
เออแย่งบอลได้เก็บบอลได้บุกสวนมันรู้สึกว่ามันมี มีการสร้างสรรค์มันไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนรอโดนอ่ะมันอันนี้มันมีความอะไรที่รู้สึกว่าดีๆเกิดขึ้น
ใช่ สิบห้านาทีไงที่เขาซ้อมกัน ต้องต้องพูดเหมือนเดิมว่าแมนยูซ้อมวันละครึ่งชั่วโมง
อืม อืม
แบ่งเป็นครึ่งครึ่งละสิบห้านาที สิบห้านาทีแรกดี ต้นครึ่งหลังดี แต่หลังจากนั้นก็จะป้อแป้เหมือนเดิม
อืม
โชคดีที่ นัดนี้ไปตุนสกอร์ตอนที่ตัวเองอ่ะมีคนผู้เล่นมากกว่าได้
เออมากกว่า
แต่ถ้าสมมุติว่าโดนสิบสิบเร็วกว่านี้นะ อาจจะมีปัญหา
แต่ลูกที่ทางเชลซีตีไข่แตกได้ก็รู้สึกว่าบายินดีควรเซฟได้ดีกว่านี้
มันก็เหมือนเดิม
คิดว่า ถ้าเทียบกันระหว่างในลีกนะหมายถึงว่าแมนซิตี้เขาได้ผู้รักษาประตูที่ อืม
ดอนนารุม่า
ถ้าลูกระดับแบบเนี้ยมันคือแบบง่ายๆแบบปฏิกิริยาความไวสมาธิแต่ว่าบายินดีเหมือนยังไม่มีตรงนี้แล้วก็สำหรับแมตช์ที่ผ่านมา
ใช่ ถูกต้อง อืม
มีการเปลี่ยนตัวที่เอาเอมเบโมออก
อืม
เอาแชทโก้ออกใช่ไหม
อืมใช่
เออแล้วคิดว่าตัวสำรองที่ลงมาแทนเป็นไงบ้าง
คุณย่าเพิ่งหายเจ็บเมาส์ก็เพิ่งหายเจ็บเนาะก็แล้ว
คุณย่าลงมาเป็นไง รู้สึกว่าแตกต่างไหม
คุณย่า แหยงรู้สึกอย่างกลัว
อืมกลัวเจ็บ
ไม่มันน่าจะยังไม่หายเต็มที่
อืม
ส่วนเมาส์นี่เขาก็บัฟเชลซีเขาเจอเชลซีเขาก็จะโดนเอนโซเนี่ยเข้ามาก่อกวนตลอดเขาไม่รู้เขา
<laughs> เออ เออ
สองคนนี้เขามีอะไรกันหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงถึงความแตกต่างอะไรมากนัก
อืม
ก็คือลงมา
แล้วไมนูอ่ะ
ที่คิดว่าลงมาน่ะจะพูดถึงไมนูมากกว่าที่ลงมาแล้วบอลดูมีการขยับขึ้นไปข้างหน้าได้เอาบอลออกจากที่แคบๆได้แต่อามัดเนี่ยหนัก
อืม อืม
อามัดที่ตัวเองตอนแรกเล่นแล้วพอเมาส์กับคุณย่าลงมาตัวเองต้องถอยไปยืนปีกเริ่มหนักเริ่มไม่เริ่มติดจ่ายเหมือนจ่ายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เริ่มจ่ายไม่ตรงกับเพื่อนอ่ะอืม
อืม แต่โดยรวมแล้วต้องขอบคุณเชลซีที่แมตช์นี้หลังจบเกมอามูริมก็ยังได้ให้สัมภาษณ์ว่านี่คือสิ่งที่เขาสามารถทำได้อืม
อืม
กลายเป็นว่าก็เก็บแต้มได้ตบแชมป์
อืม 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 สโมสรโลกได้เขาไปทางนั้นซะแล้ว
เออ
อืม
แต่แพ้กิมบี้
อืม
อืม
ก็ต้องมาดู
เออว่าแมตช์ต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยว
อืม อ่ะ อ่ะนัดต่อไปก็เจอเบรนท์ฟอร์ด
อืม เดี๋ยวเราจะมาทายผลสกอร์ของเบนว่าแมนยูที่เจอเบรนท์ฟอร์ด
ซึ่ง อืม
อันนี้จะเป็นแมตช์ที่เราจะไปเยือนเนาะ
อืมใช่
อืม
ก็คิดว่าเบรนท์ฟอร์ดเขาก็ไม่ได้ดีเพราะว่าเขาก็เพิ่งแพ้ฟูลแลมมา
อืม อืม
แต่แมนยูนัดเนี้ยมันมันเป็นชัยชนะที่รู้สึกประหลาดใจมากกว่า
สำหรับหนูถ้าถ้ามองวิเคราะห์เลยรู้สึกว่า ถ้าแมนยูเจอทีมอย่างเชลซีชนะ
อืม
สองหนึ่ง เฉยเลย มันแปลว่ามันไม่ใช่มาตรฐาน
อืม
มันคือเดี่ยวดีเดี่ยวร้าย
อืม ใช่
ถ้ามันไม่ดีล่ะ อืม มันไม่ได้เป็นมาตรฐานที่ทำและสม่ำเสมอใช่ไหม
ถูกต้องแล้วที่ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดซึ่งกองกลางเบรนท์ฟอร์ดเขาแน่นตับแล้วถ้าอ่ะกาเซมิโร่โดนแบนแล้วแน่นอนก็ต้องอาจจะใช้อูกาเต้หรือไมนู
อืม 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 อืม
แล้วไหมแต่ที่มองอาจจะเสมอได้เกมนัดนี้หรือเสมอถึงแพ้มีสิทธิ์แต่ไม่มีทางที่แมนยูจะเก็บชัยชนะสองนัดติดได้
อืม อืมตามหนูอ่ะสำหรับพี่ไทยก่อนว่าพี่ให้ชนะอะไร
สองหนึ่งแพ้
โอ้ทำไมจะเดียวกันเลย
แน่นอน
หนูให้หนึ่งศูนย์แพ้
อาจ อืมอืมโอเค
อืม โอเคสำหรับแมนยูเดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมกันอาทิตย์หน้าหลังจบเกมนะคะ มาต่อที่เรอัลมาดริดมั่งนะคะสำหรับแมตช์ที่พบกับเอสปันยอนค่ะ
อืม
แล้วก็จบไปที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์
อืม
จะบอกว่าในเกมนี้เอสปันยอนอะรับลงมารับค่อนข้างต่ำอืม
ตั้งแต่เริ่มเกมเลยเขาจอดรถบัส
อืม
ซ้อนสองชั้น
ต่ำแล้วก็คนเต็มไปหมดมองให้หัวขาวหัวดำให้ก็
เขาทำและซึ่งเขาทำได้ดีด้วยเขามีจังหวะรับและโต้กลับหลายลูกแต่ไม่น่าเชื่อว่า
ใช่ จะเป็นเอเอแดมิลิเตาที่จะปลดล็อกประตูนั้นให้เรอัลมาดริดบอกเลยว่า
ที่ ยิงไกลเข้าไป
เออใช่คนคนนั้นที่ทำได้ปกติเรอัลมาดริดจะเป็นเฟเดวาเวเด
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เขาฟอร์มตกไปเรียบร้อยแล้ว
เออแต่เป็นมิลิเตาที่เฉิดฉายขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าตอนนั้นนั้น react แฟนๆที่อยู่ในสนามมันคือเฮเลยมันยิงค่อนข้างไกล
มันเป็นลูกยิงที่ปลดล็อกความกดดันมากกว่าเพราะว่า
อืม
เขาบุกขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้อันตรายเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่า อาเซนซิโออ่ะเล่นได้เสมอตัวไม่มีความผิดพลาด
อืม
ซึ่งนั่นแหละเป็นข้อดีแล้ว เพราะว่าปกติที่มาดริดเสียก็มาจากการผิดพลาดของเขาแต่วันนี้คือเขาไม่ได้เล่นดีนะ
อืม
แต่เขาไม่ผิดพลาด มันจึงเกิดว่ามันไม่มีผลเสียหายให้กับมาดริดว่าถึงขั้นเสียประตูหรือไปเสียจุดโทษ
อืม สำหรับหนูอะอาเซนซิโอได้ลงแมตช์เนี้ยแล้วคู่กับมิลิเตาเหมือนอาเซนซิโอมีความเร็วใช้คำว่าเนี่ยประโยชน์ของอาเซนซิโอคือเมื่อไหร่ที่อย่างสมมุติว่าเหมือนอย่างเกมแมนยูที่หลุดออกมาเดียวเหมือนเหมือนที่ฮาแลนด์หลุดมาอย่างนั้นนะ
อืม อืม อืม
กับอันเนี้ยแต่อาเซนซิโอวิ่งทันแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือเมื่อมันทันแล้วอะแดงหรือเปล่า
อ่า อืม ใช่เขาจะโฉงฉาง
เหลืองหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าในแมตช์ที่ผ่านมาเขาทำได้ดีคิดว่ามีสมาธิโฟกัสกับเกมมากขึ้น
ใช่
แล้วเมื่อตัวเองได้รับโอกาสอยากจะได้ตำแหน่งนี้ก็ต้องทำเต็มที่มีลูกที่สกัดสวยๆหลายครั้งแต่ความแตกต่างกับดีนฮาวเซนกับอาเซนซิโอก็คือ
ใช่ แน่นอนว่าถ้าฮาวเซนกลับมา เขาก็ต้องหลีกทางให้
ใช่เพราะว่าการจ่ายบอลยาวจากข้างหลังไม่มีอาเซนซิโอได้แค่รับแล้วก็ส่งคืน
ใช่
ให้อ่าให้กาลิลัสไปขึ้นเกมต่อส่งคืนให้คนอื่นต่อแต่ว่าถ้าในการสร้างสรรค์
เขาคือทำหน้าที่ตัวสำรองได้ดีแล้ว
อ่าได้ดีแล้ว
อืม
ส่วน
อีกลูกหนึ่ง
ของเอ็มบัปเป้ใช่จริงๆมีหลายลูกแล้วที่วินี้เปิดให้สวยๆเป้ยิงไม่เข้า
เอ็มบัปเป้ แต่ ใช่
มันเข้าหน้าต่างเฉยๆเลยนะที่
มันเข้าหน้าต่างบ้างหลุดเสาไปบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเขามีคลาสของเขาแต่มีลูกหนึ่งที่เขาถ้าปล่อยแล้วให้มาตันยิง
ใช่ใช่ใช่
ลูกนั้นน่ะ อาจจะเป็นประตูไหมแต่มาตันอาจจะยังไม่ได้ความมั่นใจจากรุ่นพี่
ถูกถูก
เพราะว่าหลายครั้งที่เขาได้โอกาสเขาก็ทำไม่ได้
ใช่ถ้าเป้ให้อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้แต่ว่ามีหลายลูกที่อาจจะเป็นประตูแต่เอ็มบัปเป้ก็เหมือนเดิมเหมือนแมตช์ไหนก็อาจจะการันตีหนึ่งประตูได้แล้วตอนนี้เอ็มบัปเป้ก็ยังฟอร์มร้อนแรงแต่
อืม ไม่ได้ก็ได้ ถูกต้อง อืม ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เขาชนะติดต่อกันก็ต้องพูดว่ามันมาจากเอ็มบัปเป้
ใช่ถือว่าแบกแต่ว่าพอพูดเรื่องเอ็มบัปเป้ขอย้อนไปที่อีกคนหนึ่งก็คือวินิซิอุสจูเนียร์
อืม
ที่หลายๆคนเริ่มพูดประเด็นว่าบางทีสำรองบ้างตัวจริงบ้างทั้งที่ปีที่แล้วคือรองของบาลงดอร์
อืม
แต่คลาสฟอร์มเนี่ยตกชัดเจนแต่คนถามถึงคลาสของฟุตบอลของวินิซิอุสจูเนียร์ยังมีอยู่ยังมีอยู่ไหม
ว่ามันหายไปไหน ใช่ เพราะตอนนี้มันหายไปเลย
อืมแต่คนก็พูดว่ามันเป็นเพราะว่านิสัยของนักฟุตบอลของบราซิลที่ตามอารมณ์ตามใจแต่ว่าถ้าถามถึงตอนเนี้ยเอ็มบัปเป้กลายเป็นหน้าเป็นตาเป็นตัวแบกแล้ววินิซิอุสจะรับกับสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ยังไงมีโอกาสจะย้ายไปหรือเปล่า
ซึ่งแน่นอนว่าในประเด็นเนี้ย มันต้องพูดว่าวินิซิอุสเคยทำได้
อืม
และทำได้ดีมาก
อืม
แต่วันนี้เขาอาจจะต้องพักบ้างหรือเปล่า มันอาจจะต้องพักแล้ว แล้วก็เขาอาจจะกลับมาได้ในสโมสรอื่นหรือเปล่า แต่อาจจะไม่ได้กลับมากับมาดริด เขาอาจจะต้องไปเรียกฟอร์มที่สโมสรอื่นหรือเปล่า
อืม
เพราะมาดริดมันไม่มีที่ว่างให้ใครมาเรียกฟอร์ม
ใช่รู้สึกว่าจริงๆแอบเสียดายเพราะว่าในช่วงที่ฟอร์มร้อนแรงที่เจอกับดอร์ทมุนด์แมตช์นั้นยังจำได้ยิงเป็นเรื่องเป็นราวลูกแบบว่าที่
หักข้อ
อืมซึ่งทุกวันนี้ก็ทำเลี้ยงไปจี้ไปถึงนั้นแล้วทำอะไรไม่ได้มันกลายเป็นว่าเพื่อนเสียโอกาสตัวเองก็บางทีก็มี
แต่ ขาดความมั่นใจไปด้วย
อืมขาดความมั่นใจไปด้วยแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ขอพูดถึงอาเวโรกาเลลาสที่ทางแมนยูไม่ได้
อืม อืม
เอาไป
ก็ต้องพูดว่าแมนยูไม่ได้ซื้อกลับคืนมามากกว่า
อืม
คือจริงๆแล้วเขาก็โตมาจากมาดริดเนี่ยแหละ แต่แค่เขามาเรียนต่อที่แมนยู แล้วเขาก็เขาไปเบนฟิก้า
เสียดายไหมถามแฟนแมนยู
เสียดายอยู่แล้ว เพราะว่าทางซ้ายเรามีใครล่ะแต่ละตัวตอนนี้ เอาเอาพี่โลไปเล่น เอาดอกูไปเล่น มันซึ่งแน่นอนว่าเขาแต่ก็ต้องมีแต่ไว้เขาอาจจะไม่เหมาะกับแมนยู
อืม ใช่
ด้วย ด้วยสรีระ
มันก็ อืม
ด้วย วัยเพราะมาไงก็
อาจจะยังไม่เหมาะกับลีกพรีเมียร์ลีกใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าพอเขาไปอยู่ตรงนั้นนะเขาฉายได้ เหมือนแอนโทนี
อืม
ไปอยู่ลีกที่เหมาะ
อืม
เขาก็ฉาย
อืมแต่รู้สึกว่าการที่มีกาเลรัสเหมือนพูดเหมือนอ่า
อืม
คลิปที่แล้วคือมันยกระดับของปีกซ้ายของมาดริดให้มันดูมีอะไรอืม
ใช่ เกมลุก เกมลุกแล้วก็จังหวะ สกัดที่ชัวร์ๆเนี่ย เขาไปเขายังมีความเร็ว เขามีความเร็วเหมือนฟาน แต่เขาละเอียดกว่า
อืม ละเอียดกว่าและเก็บหมดทุกอืม
ใช่ ถ้าแม้กระทั่งสรีระเวลาเขาเข้าอย่างเงี้ย เขาเก็บหมด
อืม
มือไม้ไม่มีทางที่จะเสียจุดโทษเหมือนคาบาเขาที่เพิ่งเสียไป
อืม
แน่นอน
โอเคส่วนโรดิโก้ก็ ลงมาก็ยังไม่ได้ค่อยเห็นอ่าแสดงความอันตรายเท่าไหร่เลยและส่วนในกลางของมาของมาดริดเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าพลังงานในส่วนของกลาง
อืม ใช่ เพราะว่าจูดหายไป
จูดได้ลงกลับมาเล่นในส่วนของท้ายนาทีที่อีกห้านาทีหมดเวลา
มาเรียกเขาเรียกมาเรียกมาเก็บเวลา
อืม
ต้องดูว่าหลังจากเนี้ย พอได้เล่นแล้วอ่ะยังจะฟิตเหมือนเดิมไหมเพราะคนเจ็บไหล่
อืม
มันบางทีเวลาเข้าอย่างเงี้ยมันอาจจะเจ็บซ้ำได้ก็ต้องดูว่าไปยังไง
อย่าง อืมแล้วก็มีคามาวินก้าได้ลงมาเปลี่ยนตัวจริงแล้วก็เหมือนทางโค้ชเราเนี่ยคุณชายเขาบอกว่าถ้าเกิดคามาวินก้ามาเขามองว่าอาจจะเป็นขุมพลังที่มาช่วยได้ผลัดเปลี่ยนเพื่อนได้แต่ว่าสำหรับหนูหนูมองว่าคามาวินก้ามีโอกาสที่จะเจ็บอีกแล้วรู้สึกว่า
อืม ใช่ อืม อืม
ไม่ได้แบบว่าแข็งแรงขนาดนั้นนะพูดไม่ถูกแต่ว่าก็คาดหวังว่าถ้าเกิดว่าคามาวินก้าอยู่ในมือชาบี้จะเป็นยังไง
เขาอาจจะมีการใช้งานในแบบของเขา เพราะว่าเขาอาจจะเห็นตอนซ้อมหรือเปล่าหรืออะไร
อืม
แต่ว่าด้วยศักยภาพของมาวินก้าน่าจะเล่นแท็กติกของชาบี้ได้
อืม
อืม
จูดก็ด้วย
จูดได้อยู่แล้ว หลังจากที่สโมสรโลกก่อนที่เขาจะไปผ่าตัดมาเขาเล่นได้อยู่แล้ว
อืมรวมๆของมาดริดเลยก็คือตอนนี้ก็คือยังไม่แพ้นะคะก็คือยังเป็นหัวตารางอยู่แต่ว่าเราต้องมารอลุ้นกันสำหรับแมตช์หน้าที่ไปเจอเลบันเต้ไปเยือนเลบันเต้นะคะก็เดี๋ยวมาทายผลสกอร์กันก่อนดีกว่า
อืม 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 เลบันเต้ ถ้า
อืม
ทรงนี้เลบันเต้ไม่รอด โดนอยู่แล้ว แต่โดนมากน้อยเท่าไหร่ไม่รู้ แต่โดนแน่ๆ เพราะว่าถ้าทรงอย่างนี้นะ เอ็มบัปเป้ก็ยิง
อืม
มีสิทธิ์ยิงได้อยู่แล้ว เพราะว่าเลบันเต้ก็เพิ่งโดนมาสดๆร้อนๆ เอ็มบัปเป้เนี่ยฟอร์มเขายิงมาทุกนัด มีสิทธิ์ยิงสกอร์ได้ แต่ ก็ต้องมาดูว่าเพื่อนที่ลงไป นัดหน้าจะเป็นจูดแล้วหรือยัง
อืม
หรือจะเป็น มัตตันเหมือนเดิมหรือฟาน
อืม
เอ้ยไม่ใช่ฟานสิ
อืม
หรือจะเป็นกูแลที่จะได้โอกาสหรือเปล่า
อืม
เพราะนัดนี้ไม่ได้ลง
อืมเพราะว่าตามที่ชาชาบี้เขาบอกว่าไม่มีใครการันตีตัวจริงอยู่แล้ว
อืม ใช่
แล้วสำหรับหนูรู้สึกว่าอย่างมาดริดฟอร์มร้อนแรงมาขนาดนี้จะคุณชายค่อนข้างจะติวเข้ม
อืม
แล้วก็แผนแทคนิคต่างๆแตกต่างกับยุคอันเช่อย่างชัดเจน
อืม
มีแต่คนพูดว่ามาดริดมาดริดยุคยุคนี้อะ press ดุดัน
ใช่
อืมแล้วก็เหมือนเหมือนเป้ก็ลงมาช่วยเกมรับได้ดีงั้นหนูทายสกอร์ที่สองประตูต่อศูนย์
อืม อืม
พี่เท่าไหร่นะ
หนึ่งลูกพอ
หนึ่งลูกพอหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่คิดว่า
หนึ่งลูกพอ ชนะแต่ชนะแต่ลูกเดียวพอ
อืมโอเคได้ค่ะสำหรับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลสกอร์ที่เราทายจะถูกไหมแล้วก็มาดริดในแมตช์หน้าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ